ออกใหม่ได้แค่แคปยกสูงนะครับแต่มาหาผมวันนี้ในตัวท็อป X Series 4ประตูไปขับครับผมนี่เลยนะออกใหม่ป้ายใงราคาเกือบล้านครับสำหรับคันนี้นะ X Series 4ประตูครับจัดไปพิเศษมาดูกันหน่อยครับนี่ครับ X Series ดีไซน์เขาบอกว่าเป็นดีไซน์ที่แบบโฉบเฉี่ยวแน่นอนเนาะคันนี้รถปี2022ครับสำหรับ X Series คันนี้นะดูนะครับกระจังหน้าเขานะเพียบเลยนะมาพร้อมโลโก้แดงสไตล์ X Series อยู่แล้วครับนี่เลย Isuzu D-Max ครับ X Series โลโก้แดงครับโอ้โหนะครับกระจังหน้าเขี้ยว สวยจริงครับเป็นสีแดงแดงเลือดหมูแดงเข้มนะคันนี้ครับไฟหน้าดีไซน์เขาอยู่แล้วนะอีูซูครับไฟหน้ามาพร้อม LED โปรเจคเตอร์อยู่แล้วครับไฟจันหมอกแต่งออปชั่นครบชุดเนาะ X Series เป็นดีไซน์ที่บอกว่าแต่งสเกิร์ตให้ด้วยนะด้านหน้าออปชั่นครับนี่เลยจากศูนย์โรงงานนะไม่ได้มาแต่งเองนะครับนี่เลย X Series คันนี้ครับมาดูกันหน่อยอ่ะด้านซ้ายครับมาดูกันหน่อยครับนี่เลยแม็กเขายังเขายังครับเรียบร้อยนะแม็กดำหแม็กดำเอาโลโก้แดงนะ X อซูซูดีแม็ครับวันนี้ โอ้โหยางสวยลูกค้ายางบิสโตนด้วยนะครับนี้นะครับยางบิสโตนด้วยนะครับซุ้มล้อแต่งให้เรียบร้อยนะคันนี้มีที่บางโคนไทยครับช่วงล่างเน้นเดิมนะเน้นเดิมเป็นหลักคันนี้ครับสีเดิมเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับขึ้นมาด้านบนกันหน่อยด้านบนครับมีโลโก้ X Series ให้ดูด้วยเห็นไง X Series จริงต้องมีโลโก้ X ตัวนี้ครับผมอ่ะไฟเลี้ยวครับนี่เลยหูช้างมีไฟเลี้ยวมาด้วยนะที่ LED ครับผมนี่เลยครับมันในล่างครับเพียบเลยมาพร้อมนะครับประตูข้างด้านซ้ายครับกุญแจเป็นคเลนะ นี่เลยเปิดเข้ามานะครับโอ้โหดูว่าเอ็กซิเดีนะลักษณะเอ็กซิเียคือจะเป็นเบาะหนังได้แดงนะครับนี่เลยครับเบาะหนังได้แดงลูกค้าได้แดงจากศูนย์โรงงานนะเบาะนั่งใหญ่สะดวกสบายแน่นอนนอกคันนี้เนาะพิเศษแน่นอนครับตัวคานหน้าด้านล่างครับเห็นไหมครับน็อตเดิมนะสภาพเดิมครับนี่เลยน็อตเดิมสภาพเดิมครับให้ดูกันหน่อยนะโครงสร้างครับมาดูกันหน่อยโครงสร้างครับพ่เพียบลูกค้าชัดเจนแน่นอนนะเป็นอาร์ตเดิมครับให้ดูกันหน่อยครับช้าๆหน่อยครับนี่เลยอ่าความสบายใจอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็ตยูที่นั่นครับพี่นี่เลยนะครับ มาดูกันหน่อยนะเป็นอัตอเดิมนะนี่คือเอ็กซ์ดีนะครับผมอ่าบานั่งสบายตัว4ประตูด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็ตัวนี้ก็ปิดได้ง่ายสะดวกสบายแน่นอนเนาะนะครับอ่าด้านหลังกันหน่อยนี่เลยครับด้าน,นหลังครับนี่เลยนะครับโอ้โหดูประตูครับอ่าบหลังได้แดงนะมีแอร์หลังให้ด้วยนะคันนี้เอ็กซ์ครับแอร์ Air หลังให้ด้วยนะครับที่นั่งหลังสะดวสบายกว้างขวางแน่นอนเนาะ น็อตทุกจุดเม็ดอาร์ตเดิมนะดูกันหน่อยโครงสร้างครับโอเคใหลูกค้าดูกันหน่อยนี่ครับเม็ดอาร์ตเดิมนะสภาพสีเดิมเมล็ดเดิมครับไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเลยเพิ่มเลยครับข้างหลังครับเป็นเครื่องดีเซลนะเครื่องยนต์ดีเซลมีโรบาร์นะครับโรบาร์นี้เป็นโรบาร์เอ็กซิลี่นะครับแต่งไม้เรียบร้อยจากศูนย์โรงงานหาซื้อที่หไหนไม่ได้นอกจากรุ่นมันเองนะรุ่นเอ็กซิลี่เป็นสีขาวสีโรบาร์กับสีตัวรถตัวสีเดีวยวกันด้วยนะทำมาดีไซน์เดีวยวกันนะช่วงล่างครับ ไม่เสริมแหนบมาเพิ่มเดิมนะไม่มีคอกครับคันนี้แล้วก็ไม่มีเพานะครับสภาพเดิมนะคันนี้ยางนะครับยางอิสโตนนะครับผมแม็กเดิมจากโรงงานนะซุ้มล้อกันล้อครบแั้งเอาชุดครับเรียบร้อยเลยคันนี้นะครับมาต้านขึ้นมาข้างบนนะสเกิร์ตแต่งให้เรียบร้อยครับเห็นไหมสเกิร์ตหลังครับเก็บสีมาเรียบร้อยอย่างสวยงามนะครับสเกิร์ตหลังพร้อมโรงงานอ่าการชนท้ายครับสีเ้วยกันกับตัวเนื้อตัวรถนะพระเป็นตัวเอ็กซ์ซีดีอยู่แล้วครับตัวแต่งอยู่แล้วเนาะหลังครับเอ็กซ์ซีดีตัวสีแดงยีสุเอ็กซ์ซี นี่เลยด้านท้ายครับมีกล้องมองหลังครับนี่เลยกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะสติ๊กเกอร์ติดลายคาดครับเทาอย่างสวยนะครับอ่ะด้านล่างครับเห็นไหมครับกาบาไดเนอร์นะสภาพเดิมครับไม่มีเจาะข้กมาก่อนนะไม่คนของหนักมาก่อนสภาพเดิมบรันตีได้ครับคันนี้นี่เลยครับผมไฟท้ายหน้าขวางหลังครับมาดูกันหน่อยนี่ครับไฟ LED นะไฟท้าย LED ครับอย่างสวยนะลูกค้าจิ๊กกิ๊ขนาดนี้เอ็กซ์ซีรีส์นะครับด้านขวาท้ายครับดูกันหน่อยครับนี่โรบานะ สีไม่ได้เก็บมานะเดิมเดิมครับนี่เลยสีมุกด้วยนะครับผมมุกเทียบด้วยท้ายก็เป็นตัวสเกิร์ตครับแต่งให้เรียบร้อยนะครับผมสเกิร์ตเรียบร้อยนะซุ้มล้อท้ายหลังครับมาดูกันหน่อยอ่าเชิงน็อตไม่มีนะไม่เคยขัดน็อตซุ้มล้อเดิมนะครับแล้วก็โครงสร้างเดิมนะช่วงล่างนะครับนี่เลยให้ลูกค้าได้เห็นว่าชัดเจนแค่ไหนสวยขนาดไหนครับนี่ฮอ็กซลี่นะแม็กครับยางบิสโตนนะนี่ฮอ็กซลี่ครับ อย่างสวยนะแมกดำเงาด้วยมาด้านหลังกันหน่อยครับอ่าด้านหลังครับคนขับครับนี่เลยห้องโดยสารกว้างมากครับโอ้โหนั่งได้สะดวกสบายนั่งได้ห้าคนเลยนะมีแอร์หลังนะไม่ต้องกลัวร้อนแน่นอนนะราบคันนี้นี่ครับประตูยังเป็นหนังหน้าแดงนะอ่าประตูนหนังหน้าแดงครับมาดูกันหน่อยโอ้โห,หร่าสราพดูครับเป็นรัเดิมนะโอ้รั้เดิมครับกิิบเลย คนขับครับคันนี้เป็นกุญแจกุญแจเป็นคีเลตนะครับเปิดได้นะครับเปิดปุ๊บเรียบร้อยครับนี่คนขับครับคันนี้นะออปชั่นครบชุดจัดตังจัดเต็มแน่นอนนะนี่ครับประตูนะครับจะมีเป็นบุยฟ้าพับกระจกไฟฟ้าได้นะครับแล้วก็มีหมวดนะครับรับปั่มล็อกในปกติเนาะพวงมาลัยดูกันหน่อยครับชัดเจนละนะตัวเทอาคันนี้เป็นแอร์แบคคู่ครับโลโก้แดงนะครับด้านซ้ายเป็นเพิ่มเสียงหมวดหมู่ของวิทยุนะครับเครื่องใช้เครื่องเสียงมีกล้องมองหลังด้วยแล้วก็มีนะครับ Apple Car p l a เเชื่อมต่อได้นะครับ ด้านขวาควงอะไรจะเป็นตัวฟุ้คอนโทรลสามารถควบคุมหน้าจอได้นะครับเกียร์ไปทั้งหมดเจ็ดเกียร์ครับเกียร์อารก็คือเกียร์จที่เจ็ดเป็นเกียร์ถอยหลังนะครับโอ้โหสวยมากคอนซั่ชุดนะคันนี้ใหม่เพียงแค่ห้าหมื่นโลครับลูกค้าปียี่สิบสองนะยี่สิบเอ็ดจนยี่สิบสองไหม่ห้าหมื่นโลค่าตัวเขาคันนี้บอกว่าราคาเท่าแคปนะครับเท่าเฉบเลยอ่ะไปดูนะเบาะนะเบาะไม่มีโซมครับสภาพเดิมนะครับอ่าเบาะไม่มีโซมสภาพเดิมได้แดงด้วยนี่ครับน็อตน็อตด้านข้างครับดูหน่อยสี่จุดครับหนึ่งจุดนะ สองจุดครับสามจุดครับสี่จุดครับน็อตเดิมนะสภาพเดิมเลยไม่เคยขันน็อตมาก่อนนะคนส่วนคนขับให้ดูกันหน่อยเป็นอาครับนี่เลยโอ้โหเพียบแน่นลูกค้าความสวยที่หนึ่งเลยคันนี้สวยจริงอะไรจริงครับเมทอาตเดิมอะไรเดิมทุกอย่างครับนี่ครับอย่างสวยขนาดนี้นะโอ้โหลูกค้าต้องมาดูกันหน่อยเนาะมาดูกันหน่อยอย่างสวยขนาดนี้ครับ E2X Series นะครับมาดูห้องเครื่องหน่อย คันนี้เป็นเครื่องยนต์หนึ่งจุดเก้านะครับผมอ่าหนึ่งจุดเก้านะอ้อโหดูฝากระโปรงด้านขวาเลยครับลำแรกเลยนะฝากระโปรงด้านขวาครับน็อตไม่มีขยับเลยน็อตเดิมครับสภาพเดิมขึ้นมาไล่มาดูกันหน่อยเม็ดอาร์ดนะน่อาร์ดเดิมครับนิ่มๆเลยนะไม่แข็งครับนี่เพียบเลยฝากระโปรงนะครับไม่ชวนมาเลยนะครับนิ่มๆเลยลูกค้าเห็นชัดเจนครับนิ่มๆเลยอ่านี่ครับฝากระโปรงไล่ดูหน่อยครับเห็นไหมน็อตไม่มีแต้มสีเลยน็อตสีเดิมตลอด ให่ขันนะด้านซ้ายครับดูหน่อยครับไม่มีนะทําสีครับคาร์หน้าเดิมนะแผ่นบริษัทอีสุมอเตอร์ประเทศไทยจํากัดครับอีสุเรียบร้อยครับออปชั่นครบชุดนะเป็นเพจนะครับคาร์หน้าคาร์หน้าครบทุกอย่างครับสมบูรณ์แบบเนาะนะครับหม้อน้ําเดิมนะครับเครื่องเงินเดิมนะคันนี้หนึ่งจุดเก้านะคันนี้ครับเอ็กซิลี่อย่างสวยลูกค้าด้านขวาครับดูหน่อยน็อตครับทุกจุดนะนี่ครับเมาร์เดิมน็อตเดิม ไฟครับไฟเนี่ยไฟไม่เคยถอดมาก่อนนะไฟเดิมไฟหน้าเดิมนะไม่ถอดมาก่อนนะนะครับอีกตัวหนึ่งครับนี่เลยทาไฟนะไฟหน้าเดิมนี่เดิมครับนี่นะครับสภาพองเครื่องเรียบร้อยนะสลับคันนี้เอ็กซิลี่นะครับเิดได้เลยนะครับเครื่อง1 9คันนี้นะออกายแดงราคาเป็นล้านเกับล้านลูกค้าวันนี้พิเศษครับสลับเอ็กซิลี่คันนี้นะอ่าผมขายให้ราคาพิเศษเดี๋ยวเป็นแค่เจ็ดแสนกว่าบาทลูกค้าครับย้ำนะ เจ็ดแสนกว่าบาทครับป้ายแดงแค่แฉลบธรรมดาแต่มาหาผมได้4ประตู X Series ตัวท็อปสนใจคันนี้นะพี่ทักมาเลยครับบ้านเขียวแอดสี CCA เลยโทรผมได้เลยสูตเจ้าสี่ครับห้ 5, 6, 3, าสองสามสี่ X Series ราคาเท่าแฉลบแต่มาหาผมได้ตัวท็อปสี่ประตูไปครับจัดไปเลยครับผม X Series